พี่
ฟิลแฟนไง
อุ้ยบูลลี่ว่ะ
ผมชอบคุณงับแหม
สิบเอ็ดร้อยเอ็ดสิบสองอยู่ที่ อะไรนะ
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์สิบ
กำมะลาไสย
สิบสามอยู่ที่ ศรีสะเกษใช่ไหมคะโอ๊ย
ใช่ครับ
เออ
ไม่ไม่ไม่สิบสามอยู่ที่ไอ้นี่สิบสามวาปีปทุม
วาปีปทุมสิบสี่อยู่ที่
สิบสี่อยู่ที่ไหน โอ้ยจักอย่าถาม
เอา
มันลืม
สิบห้าตลาดต้นตาล แสดงว่าสิบห้านี่ก็หยุดอีกใช่ไหมคะเจอกันร้อย
สิบสี่ที่น่าจะศรีสะเกษไหม
ศรีสะเกษแหละที่ที่บอก แล้วก็สิบห้าที่ตลาดต้นตาลแสดงว่าใจกันแล้วก็หยุดอ๋อเดินไปกรุงเทพ
ใช่เดินทาง
เดินไปกรุงเทพ แล้ววันที่สิบหกเราก็ไปกรุงเทพด้วยกัน
อืม
อีก ใช่
ติดกันหลอยอยู่ในห้องอ่ะ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เออ เอ่อ อย่าง
เดี๋ยวเจอแอนบอยอยู่ในห้อง เดี๋ยวเจอฮอเน็ต
เออเออใจเกินร้อยชอบพูดฮอเนี่ย
มันเป็นเขาเศร้าเล่นเหรอติ
บอละ
ติ
อืม
ซอนบ่
แกตลกอ่ะ มาจุกกับพี่กอบอ่ะ